ก็ขอกราบสวัสดีท่านผู้ชมหลายท่านกันด้วยนะครับ วันนี้เราก็จะมา ทดสอบกันนะครับว่า <coughs> บอลของผลไหนจะแรงกว่ากันนะครับ บอลแบบเนี้ยแบบบอลแบบด้วยใหญ่แบบเนี้ย นี่นะครับเนาะ เราจะมาทดสอบกันว่าบอลของผลไหนจะแรงกว่า ซึ่งที่เรามาทดสอบก็จะมีผลไฟผลความมืด แล้วก็ผลสายฟ้านะครับ ตามจริงก็มีผลหมีแหละที่มันเป็นบอลบอลเนาะแต่ว่าเราไม่เอานะครับ เพราะว่า ไม่มีตังค์กับไม่มีคน <laughs> เราก็เลยเอาแค่3ผลนี้ครับนะเพราะว่ามันเป็นโลเกีย ถือว่าตาม step พอดี <laughs> เราก็จะมาลองกันนะครับว่า ผลไหนแรงกว่ากันเนาะ skill บอล เดี๋ยวปิดท้ายด้วยใช้ทุก skill นะครับ โอเค เราก็จะมาทดสอบกับเรือนะครับเนาะเพราะว่าเรือมันเลือด50,000เราจะมาลองกันว่า ตีมันจะเหลือเท่าไหร่นะครับจาก50,000โอเค เราจะลองที่ผลสายฟ้าผมก่อนเนาะ ไป ช้าละช้าละ ไป เฮ้ย10ฮิตตีแบบต่อเนื่อง เหลืออะไรครับ อุ้ยจาก50,000เป็น 34,990อ๋อ ประมาณ 15,000นะครับ 15,000บวกๆเนาะไม่ต้องคิดเยอะ พอดี ตกคณิตนะครับ <laughs> ต่อไปนะครับเราจะลองผลอะไรก่อนผลความมืดก่อนก็ได้อะ เอาผลไฟก่อนก็ได้ผลไฟก่อนก็ได้ช้าแล้วเนี่ย ไปเลย ผลไฟมันเป็นแบบฮิตเดียวนะครับเนาะมันก็เลยดูเบาๆหน่อย เหลือ 44,374 44,374 โอเค เบาเบากว่าสายฟ้านะโทษทีพอดีของพี่แรงกว่า <laughs> โอเคนะครับ ต่อไปผลความมืด ทุกคนมาดูผลความมืดกันครับทุกคน บอกเลยว่าแรงสุดในโลกนี้ละ ตีไป แรงสุดในโลกนี้ละ <laughs> นี่นะครับทุกคน จาก50,000เป็น 44499 โอ้โห โอ้โห เรือเกือบพันเลยอะเรือเกือบพังอะโอ้โห ดูสิ เรือเอียงอะเรือเอียงเลยอะเอียงไปมิลนึงอะ <laughs> เน้นเลขสวยนะครับผม 44499 โอ้โห ก็โอเคนะครับ เราก็จะมาลองใช้ทุก skill ใส่เรือนะครับเนาะว่ามันจะได้ damage เท่าไหร่ จากเมื่อกี้นะครับที่เราลองใช้ skill บอลเนาะ ปรากฏว่าผลความมืดกากสุดนะครับเนาะ เราก็จะมาลองกันว่าถ้าเราใช้ทุก skill ผลความมืดจะแก้ตัวได้หรือเปล่า อ่ะ เราลองให้ผลความมืดเปิดก่อนเลยครับผม อย่าทุก skill ใส่เรือนะครับ อย่าลืมนะครับว่าเรือเลือด50,000เนาะ โอเค จาก50,000นะครับ เหลือ 18,719 นะครับ โอ้โห เฮ้ย แรงนะเนี่ยเอาเรื่องว่ะ โอเคนะครับ เราก็จะเอาผลไฟไปลองกันเลยว่า จากเลือด เหลือ50,000นะครับ จะเหลือเท่าไหร่เนาะ โอเคน้องเอาเลย เยส skill แรกเข้าไป skill บอล โดนเน้นๆเอาโดนทุก skill นะน้อง โอเคทุก skill แล้วครับผม โอเค เหลือ 27,334 เนาะ เฮ้ย คนเหลือโคตรเยอะอะเหลือน้อยกว่าผลความมืดอีก แสดงว่าผมความมืดนี่ ทุก skill นี่กินขาดแล้วนะ โอเคครับ มาที่ผลสายฟ้านะครับ มาดูกันว่าผลสายฟ้าไทยทุก skill จากเลือดเหลือ 50,000 จะเหลือเท่าไหร่นะครับ ไป ดูตรงฮิตก็ได้ว่าตีโดนไม่โดน โอเค โอเค 25 ฮิตแล้วโดน 26 ฮิตจบ เหลือ 17,965 เนาะ เฮ้ย แชมป์ แชมป์โทษที พอดีผลสายฟ้าโนหนึ่ง ก็ผลสายฟ้าก็ได้ที่หนึ่งนะครับทุกคนเนาะ โอเค ก็ประมาณนี้นะครับทุกคน ทุกคนก็ลองไปปรับใช้กันได้นะว่า ควรเลือกใช้ผลไหน แต่ว่าผลหนวดดำก็ดีนะ เพราะว่ามันมีซีซีเยอะเอาไว้ stun นะครับเนาะ ผลไฟก็ดีที่มันมี skill บินนะครับ แต่ผลสายฟ้าก็ดีนะ เพราะว่ามันแรงสุด แรงสุดทุกที <laughs> โอเค ก็คลิปนี้ก็ประมาณนี้นะครับเนาะ ก็ทำเล่นๆ ไม่มีคอนเทนต์ลง ก็เจอกันคลิปต่อไปครับทุกคน บ๊ายบาย